สวัสดีครับ พบกับ Mobile Training โดยดร.จอม วันนี้เราจะพูดถึงคำสรุปนะครับ ผมได้เคยพูดถึงเนื้อหาไปแล้ว ผมได้พูดถึงคำนำไปแล้ว ก็มีผู้ผู้ฟังหลายท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ถามผมเข้ามาใน inbox ว่า แล้วสรุปอาจารย์ เราจะสรุปยังไง ให้เป็นการสรุปที่ประทับจิตจิตใจคนฟัง และทำให้เป็นการสรุปมาโอ้คมคาย เรียกว่าทำให้คนฟังเกิดความรู้สึก ชื่นชอบชื่นชมกับการพูดของเรา วันนี้ผมจะนำเสนอเทคนิคในการสรุปที่จะทำให้การสรุปของเรานั้นมีคุณภาพ แล้วตรึงตาตรึงใจกับผู้ฟัง ถึงขนาดที่ว่าโอกาสหน้าเราขึ้นพูดเมื่อไหร่ เขาก็อยากจะฟังเราพูดแน่นอนนะครับ เทคนิคในการสรุปอย่างมีคุณภาพ ท่านร้อยเอกศาสตราจารย์ดรจิตรจำนงสุภาพ ท่านได้เคยเขียนเอาไว้ในทฤษฎีสามสบายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ท่านให้ข้อคิดด้วยว่าเราจะสรุปให้มีประสิทธิภาพ เราจะต้องสรุปในหลักนี้ก็คือ สรุปความตามคมปาก ฝากให้คิดสะกิดชักชวน สำนวนขบขัน นี่คือเทคนิคการสรุปที่จะทำให้เกิดความประทับจิตใจ ลองไปปรับแต่ง ลองไปพัฒนาดูครับ ผมเชื่อว่าการสรุปของเรานั้นจะทำให้คมคายมากขึ้น และจะทำให้เป็นที่ประทับจิตจิตใจกับคนฟังอย่างแน่นอนครับ